ยาสมุนไพรกล้วย กล้วยมีคุณประโยชน์ทางโภชนาการมากมาย ถ้ากินกล้วยให้เป็น กินกล้วยกินวันละห้าลูก มันจะขับเบาหวาน ขับโรคไต ไตก็แก้ได้ เป็นเป็นยาสมุนไพรแต่ว่าคนมองข้ามคือกล้วย แล้วก่อนเข้านอนก็ห่างชั่วโมงหนึ่งก่อนจะเข้านอนกินประมาณลูกหนึ่งก่อนเข้านอนดื่มน้ำพอประมาณเข้าไป มันจะสดชื่น คนอายุห้าสิบปี เท่ากับคนยี่สิบปีเลยถ้ากินกล้วยได้ แต่ว่ากินอย่ากินมากได้ ให้กินเป็นยา ถ้ากินไม่เป็นยากินมากเกินไปมันก็เอาไม่ได้ อะไรก็ทั้งหมดแหละถ้าบริโภคมากมันก็ทำให้มีพิษมีภัยเหมือนกัน ดังนั้นกล้วยก็เป็นประโยชน์แก่ร่างกายของมนุษย์ นี่ทางโภชนาการเขารับรองเลยว่ากล้วยมีประโยชน์ในการขับเบาหวานโรคความดันโรคโลหิตจางได้หมดละขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอญาติโยมนำไปปฏิบัติ หรือใครต่อใครแล้วแต่ให้นำไปปฏิบัติก็จะได้ผลดีในวันต่อไปขอเจริญพรเออ